พ่อเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเมืองพญานาคที่ฟากท่าเมืองงามกลางหุบเขาเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดกกต้องตำบลฟากท่าอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์นายสมหวัง พ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานเปิดงานเปิดเมืองพญานาคที่ฟากท่าเมืองงามกลางหุบเขาพร้อมด้วยนางวันธนาพ่วงบางโพนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์และ นายวารุสริวัฒน์สสอุตรดิตถ์เขตสองพรรคเพื่อไทยนายสหวิทย์อภิชัยวิศรุตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีนายสุรพันธ์เจริญทรัพย์วัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวรายงานหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นประชาชนร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกันการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการขับเคลื่อนชุมชนสู่การพัฒนาจังหวัดคุณธรรมพัฒนาต่อยอดและส่งเสริมการท่องเที่ยวโดย ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆประกอบด้วยพิธีสักการะบูชาพระธาตุมหาจุฬามณีแก้วศรีโพวาโบราณสถานในพื้นที่การถวายบายศรีพญานาคของแต่ละสายการรำถวายพ่อปู่แม่ย่าพญานาคพิธีเจริญพุทธมนต์และ ทำบุญอุทิศส่วนกุศล กิจกรรมเปิดแหล่งท่องเที่ยวพระธาตุ มหาจุฬามณีแก้วศรีโพวาการเสวนาหัวข้อศรัทธาพญานาคสู่วิถีฟากท่าและลายผ้าการสาธิตการแสดงศิลปวัฒนธรรมการปฏิบัติธรรมการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและการสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมและเป็นการนำ ทุนทางวัฒนธรรมหรือซอฟต์พาวเวอร์ที่โดดเด่นและเป็นอัตลักษณ์ของอำเภอฟากท่าและของจังหวัดอุตรดิตถ์ ความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคมาพัฒนาต่อยอดสร้างเศรษฐกิจฐานรากและส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้กับจังหวัดอุตรดิตถ์สอดคล้องตามนโยบายของรัฐบาลกระทรวงวัฒนธรรมและสอดคล้องกับ สิบสอง เป้าหมายรวมของจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ว่าอุตรดิตถ์เที่ยวได้ทั้งปี สามร้อยหกสิบห้า วันที่อุตรดิตถ์สำหรับเรื่องเล่าตำนานพญานาคที่ฟากท่านี้ คุณบุญเทียนภูมิปัญญา บ้านกกต้อง เล่าว่าโบราณสถานพระพุทธพระธาตุมหาจุฬามณีแก้วศรีโพวาเป็น เจดีย์พุทธสถานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระอุระของพระพุทธเจ้าที่มีมานานกว่าสามร้อยปี เป็นเมืองชายแดนของกรุงอยุธยาสืบเนื่อง มาสยามประเทศ ซึ่งมีถ้ำและมีพ่อปู่แม่พญานาคปกป้องคุ้มครองดูแลเจดีย์พระธาตุอยู่ คือเจ้าปู่ สุวรรณ นาคราชเป็นพญานาคราช ที่อยู่ในตระกูลวิรูปักขะ พระวรกายสีทองเศียรและป้อง พระนาภีสีทองเป็นพญานาคราชที่ดูแลและปกครองอาณาเขตลุ่มแม่น้ำยมและ น่านอดีตเคยเป็นสหายกับ เจ้าปู่ศรีสุทโธแต่มีเหตุการณ์ให้ทั้งสองพระองค์บาดหมางกันเพราะแข่งขันกันขุดลำน้ำเจ้าปู่ศรีสุโธขุดแม่น้ำโขงและเจ้าปู่สุวรรณ นาคราชขุดแม่น้ำน่านใครจะชนะได้ปลาบึกไปครองปรากฏว่าเจ้าปู่ศรีสุโธชนะในแม่น้ำโขงซึ่งมีปลาบึก เพราะขุดได้ตรงใหญ่และยาวกว่าส่วนแม่น้ำน่านขุดยากเพราะคดเคี้ยวตามทิวภูเขาจึงแคบและสั้น กว่าและในส่วนของพระมเหสีคือนางพญาแก้วคำกองนาคินีหรือเจ้าย่าแก้วคำกองนาคินีเป็นพญา นาคนาเป็นพญานาคินีที่อยู่ในตระกูล สัพพะ สัพพยาปุตตะมีพระวรกายสีม่วงเม็ดมะปราง บางครั้งอาจจะเป็นสีขาว ทองในช่วงจำศีลมีพระเศียรและป้องพระนาภีสีทองเป็นบุตรของ องค์การนาคราชพ่อปู่แม่ย่าจึงดูแลปกครองอาณาเขต ลุ่มแม่น้ำยมและน่านเป็นกษัตริย์ปกครอง นาคราชฝั่งภาคเหนือทั้งหมด
พิธีเปิดป้ายนะคะนครเมืองบาดาลนะคะ ค่ะเป็นนาคที่ท่านผู้ว่าเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะกรรมการกรรมการเหล่ากาชาดเรียนเชิญบันทึกภาพค่ะเรียนเชิญบันทึกภาพทางด้านล่างหัวหน้าสุภาพค่ะ วัฒนธรรมค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้นะคะด้วยบุญญาฤทธิ์ ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์
แบ่งแบ่งให้ใจเย็นแบ่งให้เดี๋ยวแบ่งให้
ศูนย์ห้าสี่ครับศูนย์ห้าสี่ ศูนย์ห้าสี่ครับ เชื่อตาผมนี่ศูนย์ห้าสี่ครับ
ในเรื่องความเป็นมาของวังพญานาคที่ณ ฟากท่าตรงนี้นะคะ แต่ก่อนเนี่ยตรงหลังวัดของเราจะอยู่ที่ด้านฝั่งตรงข้ามนะคะ ข้างหลังเนี่ยจะมีวังใหญ่ ซึ่งวังตรงนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาแต่ดั้งเดิมมาเนี่ยก็เล่ากันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาเนิ่นนานนะคะ ว่าตรงนั้นเนี่ย เขาไม่ได้เรียกวังพญานาคแรกๆนะคะเขาเรียกวังพญาเงือกอ่าหรือพญาพญางูใหญ่ แล้วก็มีเหตุเกิดขึ้นมากมายนะคะ เช่นที่ทำไมตรงนั้นถึงเรียกวังหินแตก เพราะว่าเขาบอกว่าเสียงจะเหมือนฟ้าผ่าฟ้าร้องทั้งๆที่ไม่ใช่ฤดูฝน แต่หน้าน้ำหลากมาปั๊บนะตรงบริเวณนั้นนะคะจะเป็นวังน้ำวนใหญ่ๆ แล้วก็หน้าแล้งเนี่ยน้ำตรงนั้นจะเป็นสีเขียว แล้วก็ช้างม้าวัวควายเนี่ยจะไม่ลงไปดื่มน้ำตรงนั้น เพราะว่าเขากลัว เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่ปู่ย่าตายายจะบอกเด็กๆว่าอีล่าอีล่าอย่าลงเล่นน้ำแถววังหินแตกนะ ตรงนั้นนะเขามีพญาเงือก เดี๋ยวมันจะอันตราย ตั้งแต่นั้นมาเนี่ย การมีความแบบปาฏิหาริย์อะไรต่างๆณวังหินแตกหรือวังน้ำวนตรงนั้นเนี่ยก็จะล่ำลือกันมาตลอดนะคะ แล้วก็วัดที่อยู่ณปัจจุบันเนี่ยว่าเกี่ยวข้องยังไงกับวังพญานาค เพราะว่าตรงนี้มีพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่มาบูรณะเนี่ยจะเป็นเนินดิน เนินดินแบบแล้วก็มีอิฐโบราณ มีอิฐศิลาแลง ซึ่งเขาคิดว่าน่าจะร่วมสมัยตั้งแต่ทวาราวดีหรือสุโขทัยตอนต้นๆ เพราะว่าเคยมีทั้งผู้มีญาณอย่างรู้หรือว่าผู้ที่มีสัมผัสทางญาณวิเศษอะไรได้เนี่ยเขาพูดตรงกันสองสามคนว่าณตรงเนี้ยเขามีอัญเชิญพระธาตุอุรังคธาตุซึ่งมาพร้อมกับพระธาตุที่พระธาตุพนม ทำให้ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ยความเกี่ยวเนื่องกับวังพญานาคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของฟากท่าเนี่ยจึงเกิดขึ้นณที่ตรงนี้ค่ะ
ประสิทธิ์พึ่งสุข News24 จังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน